สวัสดีครับทุกคนนะครับผมจะพามาเบิ่งกระบะยกสูงนะครับ รีโว่เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวเริ่มต้นคือ สองจุดสี่ Entry นะครับ อ่าเขามาเบิ่งว่าตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ราคาของตัวนี้อยู่ที่ค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น กับอีก สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวเดียวกัน ถ้าเป็นออโต้ตัวเดียวกันจะเพิ่มไป ห้าหมื่น นะครับ เป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับลูกค้าเดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆนะครับ ว่าตัวนี้สีดำที่ลูกค้าชื่นชอบ ที่มีคุณสมบัติอย่างแน่นะครับ ไป อันดับแรกเรามาดูล้อเลยเห็นไหมครับ ล้อนี่จะเป็น two-tone เอ้ยไม่เป็น two-tone ครับ เป็นโคมดำนะครับ ขอบ สิบเจ็ด สองหกห้า ทับ อ่า สิบเจ็ด รองรับการบรรทุกได้นะครับ อ่า ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์สวยงามนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติเลียนเขาช่วงที่มืด ตอนกลางคืนมันจะเปิดอัตโนมัติของมันเลยนะครับ ถ้าคืนสว่างก็จะดับนะครับ ถ้าตอนกลางวันก็จะดับลง แต่ถ้าตอนกลางคืนฝนตกฟ้ามืดปุ๊บ เปิดอัตโนมัติเลยครับตัวนี้ครับแจ๋วครับ จากหน้าก็จะเป็นโครเมียม อ่าเบื้องหน้าเต็มครับผม อ่าจากแสงสะท้อนจังน้อยนะครับลูกค้า หามุมดี โอเค เรามาดูด้านข้างนะครับ เราจะได้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ ครอบประตูฝาจับนี่ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ มาโซนท้ายเลยครับ ได้สัญลักษณ์ของพี่ตัว Prerunner นะครับข้างหลัง ได้กันชนท้ายนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี นะครับลวดลายสวยงาม แต่รุ่นนี้ก็ยังไม่ได้แถมกล้องมองหลังนะครับ ลูกค้าจะใส่ความสามารถพิเศษในการถอยเอานะครับ กล้องมองหลังเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มี รุ่นนี้ไม่มี กล้องถอยจอดจะอยู่ในอีกตัวถัดไปนะครับ ไปเบื้องข้างในครับผม ตัวนี้จะเป็น smart cab นะครับ สามารถเปิด cab ได้ เปิด cab ได้นะครับ พี่น้องครับผม อ่าดูครับ ถ้าเราเปิด cab เราเปิดตรงนี้นะครับ เปิดได้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะไปดูนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะนั่งนะครับ ปรับสูงตามเลยนะครับ ตามซีรีส์ของลูกค้านะครับ สูงตามเลยผู้หน่อยๆก็ปรับให้มันสูงขึ้นนะครับ อ่า ดูตรงนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนครับ อ่า แต่ตัวนี้จะเป็นตัวออโต้นะครับ ออโต้มีปุ่มเห็นไหมครับ power mode eco mode ลูกค้าจะใส่ปรับโหมดได้สบายนะครับ จอขนาด แปด นิ้ว control พวงมาลัยเห็นไหมครับ ตัวนี้ control ฝั่งนี้จะ control ตัวจอ สี่ นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็น control ตัวนี้ครับ จอ touch screen แปด นิ้วนะครับ ลูกค้าครับผม ถือว่าคุ้มนะครับ อ่า นะครับ มีตัวนี้ก็ใส่ขวดน้ำได้นะครับ นะครับ ดูรอบๆครับ